พิธีกร 3 2 1
โทรทัศน์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้
1
ละกฐิน หมายถึงชุลมุนวุ่นวายเพราะต้องรีบทำให้ถึงชุลมุนวุ่นวายเพราะต้องรีบทำให้เสร็จทัน คนเป็นกาลกฐินเพราะได้รับคำสั่งเร่งด่วนให้เตรียมงานเลี้ยง
Hello, today is 24 of February 2021.
กาตาล็อก
I can hear the room of the dog. วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนสุภาษิตเพื่อนำมาเป็นการฟังซ้ำอีกครั้งนะคะคำว่านิวัตตะยายผลขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวล้วง
ดูคลิปก็เสร็จยัง
หนู control enter หรือยัง
โอ้ไม่ต้องแล้วอะไรเขาจะมาของพี่บ้างหนูไหม ไหนลูก
แล้วโจรคนสาวงาม
ผู้อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับ ชื่อว่าน้ำตกอายุบอีกหนึ่งเสน่ห์ของที่นี่เพราะว่าเหมาะกับเหล่าบรรดาขาลุย ตลอดเส้นทางจะได้พบกับพันไม้หลากหลายชนิดสูงถือว่าคุ้มมากเลย
พบกันอีกครั้งกับรายการนิทานศึกษา วันนี้เป็นคิวของห้อง เหมือนพลอยไม่ดิ้งเลยเหมือนพลอยดิ้งดิ้ง ยิ้มหวานนะอันนึง ดิ้งนะคะ เดี๋ยว
ตนเป็นเห็นตนชัดแล้วพัฒนาตน
พร้อมยังคลิปอ่ะพร้อมยังคะ
ให้ถูกตามเลขนะลูกหนึ่งมาก่อนแล้วก็สอง จบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ถ่ายรูป
เสียงพวกเรานั่นแหละค่ะเล่นกันแล้วห้องนี้ด้วย คือ ก่อนหน้าถ้าเรามาให้ความสนใจกับอย่างอื่น ที่ไม่ใช่
ไหนๆแล้วก็เป็นที่เยอะสุดแล้ว
พันละพันดีกว่า
ไม่ได้ค่ะไม่ได้อย่ากด